คุณแม่ที่เลี้ยงลูกนะคะจะเปลี่ยนจากสูตรนมจากสูตรหนึ่งเป็นสูตรสองเนี่ยเมื่อไหร่ดีนะคะแล้วก็ทั้งสูตรหนึ่งและสูตรสองเนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างไรนะคะเดี๋ยววันนี้โค้ชจะนำมาเล่าให้คุณแม่ฟังกันนะคะ สวัสดีค่ะพบกับโค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็กค่ะนำความรู้ดีๆนะคะมาฝากสำหรับคุณแม่ค่ะแล้วก็เป็นคุณแม่ที่ไม่ได้เลี้ยงลูกด้วยนมแม่นะคะมีนมผงหรือว่านมผงดัดแปลงเนี่ยค่ะมาเลี้ยงลูกช่วย แต่ว่าดีที่สุดนะคะคุณแม่ก็ยังยืนยันที่จะให้ลูกในช่วงหกเดือนแรกเกิดกินนมแม่อย่างเดียวเพราะนมแม่เป็นนมที่ดีที่สุดไม่มีนมตัวไหนหรือไม่มีนมสูตรไหนนะคะสามารถมาทดแทนกันได้ แต่ในกรณีที่คุณแม่บางคนนะคะจำเป็นจะต้องเลี้ยงลูกด้วยนมผงหรือว่านมผงดัดแปลงเนี่ยเราก็ควรที่จะเลือกนมให้เหมาะกับวัยของลูกเรานั่นเอง อันดับแรกนะคะคุณแม่มารู้กันก่อนนะคะว่านมสูตรหนึ่งแล้วก็สูตรสองมีความแตกต่างกันอย่างไรบางคนนี่ไม่ค่อยจะเข้าใจนะคะอ่านแล้วก็ยังงงๆนะคะวันนี้โค้ชสรุปให้ฟังเนาะสำหรับนมสูตรหนึ่งนะคะเป็นนมผงดัดแปลงสำหรับเด็กทารกแรกเกิดถึงหนึ่งปี นะแล้วก็เป็นนมสูตรดัดแปลงสารอาหารให้เหมาะสมกับทารกแรกเกิดนะคะทั้งด้านปริมาณและก็คุณภาพของโปรตีนคาร์โบไฮเดรตนะไขมันวิตามินและเกลือแร่ต่างๆเพื่อให้เหมาะสมกับการดูดซึมการย่อยของลำไส้ลูกที่ในช่วงวัยหกเดือนแรกเกิดเนี่ยยังทำงานได้ไม่ดียังทำงานได้ไม่เต็มที่พอนะคะก็โปรตีนนะคะก็จะให้เหมาะกับลำไส้ของลูกในการดูดซึมที่ไม่ให้ลำไส้ของลูกหรือไม่ให้ไตของลูกนะคะทำงานหนักมากจนเกินไปนั่นเองนี่คือนมผงสูตรหนึ่ง นะคะที่คุณแม่ควรจะเลือกให้เหมาะกับลูกเนาะก็คืออายุตั้งแต่แรกเกิดถึงหนึ่งปีนั่นเอง คราวนี้นมผงสูตรสองนะคะก็คือเด็กตั้งแต่อายุหกเดือนถึงสามปีนะนมผงสูตรสองเนี่ย วัยเนี้ยเด็กในช่วงหกเดือนขึ้นไปเป็นวัยที่มีการเจริญเติบโตมากขึ้นมีการเคลื่อนไหวนะกล้ามเนื้อแขนขามากขึ้นนะเพราะฉะนั้นร่างกายของลูกจึงต้องมีการใช้พลังงานที่มากขึ้น การย่อยแล้วก็การดูดซึมสารน้ำสารอาหารต่างๆนะคะของลำไส้ลูกเนี่ยก็จะทำงานได้ดีขึ้นระบบขับถ่ายก็ทำงานได้ดีขึ้น นะคะนมสูตรสองก็ เป็นนมผงดัดแปลงนะคะที่เหมาะสำหรับลูกตั้งแต่อายุหกเดือนถึงสามปีนั่นเอง จะสังเกตเห็นว่านมสูตรหนึ่งและก็นมสูตรสองนะคะมีช่วงคาบเกี่ยวกัน คราวนี้เราจะเลือกพิจารณาหรือว่าเมื่อไหร่นะคะที่ควรจะเปลี่ยนนมให้ลูกดีนะ ก็คือหนึ่งดูที่อายุเป็นเกณฑ์นะคะ ถ้าลูกของเราอายุหกเดือนขึ้นไปแล้วนะคะก็สามารถนำมา คิดหรือว่าพิจารณาได้เลยว่าควรจะเปลี่ยนจากสูตรหนึ่งที่น้องเคยกินนะคะมาเป็นสูตรสองดูไหม อันดับแรกสิ่งที่ต้องดูก็คือเรื่องของอายุนั่นเอง สิ่งที่สองนะคะคือที่คุณแม่จะต้องใช้ในการพิจารณาว่าควรจะเปลี่ยนจากสูตรหนึ่งเป็นสูตรสองไหมก็คือดูที่น้ำหนักของลูกนะคะว่าขึ้นดีไหมตามเกณฑ์ดีไหม แล้วก็ดูเรื่องของการดื่มนมของลูกนะคะว่าลูกดื่มนมได้เยอะไหมในวันนั้น ถ้าในวันนั้นลูกดื่มได้เยอะนะคะในแต่ละวันน่ะทานได้ประมาณ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบ ออนซ์ต่อหนึ่งวันนะคะถือว่าลูกทาน นมได้ค่อนข้างเยอะนะทานอาหารเสริมตามวัยได้น้อยพูดง่ายคือกินนมได้เยอะแต่เริ่มทานอาหารเสริมได้น้อยนะคะแนะนำว่าควรทานนมสูตรหนึ่งก่อนนะคะอย่าเพิ่งเปลี่ยนทันทีไม่ใช่บางคนหกเดือนปุ๊บก็เปลี่ยนเป็นสูตรสองปั๊บอ่าให้พิจารณาเรื่องอายุนะคะเรื่องของการกินลูกกินนมได้เยอะกินข้าวได้น้อยให้สูตรหนึ่งก่อนนะคะกินสูตรหนึ่งไปสักถึงประมาณ แปดเก้า เดือนนะค่อยพิจารณาเปลี่ยนเป็นสูตรสอง อ่านะอันที่สามนะคะสิ่งที่ต้องดูก็คือ เรื่องของน้ำหนักลูกหากน้ำหนักลูกมีน้ำหนักที่ค่อนข้างน้อยนะค่อนข้างจะตกเกณฑ์หรือว่าตามเกณฑ์พอดีเป๊ะดูแล้วรูปร่างลูกค่อนข้างตัวเล็กนะทานนมได้น้อยน้อยกว่าวันละยี่สิบออนซ์แต่ลูกของคุณแม่ทานอาหารเสริมได้ดีทานข้าวได้ดีทานนมได้น้อยนะคะควรใช้นมสูตรสองซึ่งจะมีโปรตีนที่สูงขึ้นนะคะนมสูตรสองเนี่ยโปรตีนจะมากขึ้นกว่านมสูตรแรกนะคะเพราะเด็กที่ทานนมได้น้อยเนี่ยจะรับโปรตีนไม่เพียงพอนะคะกับการที่เจริญเติบโตของเด็กวัยหกเดือนนั่นเองเนาะเพราะฉะนั้นถ้าน้ำหนักเขาตกเกณฑ์น้ำหนักน้อยแล้วก็ทานนมได้น้อยนะคะควรที่จะให้เสริมโปรตีนให้เขาก็คือให้ทานนมสูตรสองไปเลยนะคะนี่คือหลักการง่ายๆในการเปลี่ยนนมนะของลูกก็คือดูเรื่องอายุดูเรื่องน้ำหนักดูเรื่องของการกินนมมากน้อยแค่ไหนดูเรื่องของการทานอาหารเสริมนะคะให้คุณแม่ลองปรับเปลี่ยนพิจารณาดูนะคะ อาหากลูกของเรานะคะแพ้นมวัวนะคะคุณแม่ถ้าแพ้นมวัวแพ้โปรตีนนมวัวก็ควรจะเลือกนมนะคะที่เหมาะสำหรับเด็กที่แพ้นมวัวนะคะอาจจะเป็นนมวัวนี่แหละที่ดัดแปลงพิเศษนะคะที่คัดโปรตีนที่ลูกแพ้เนี่ยออกมานะคุณแม่ลองศึกษาดูซึ่งในท้องตลาดก็มีหลายหลากหลายยี่ห้อนะสำหรับถ้าอยากให้ลูกทานนมวัวแต่ว่าคัดโปรตีนที่ทำให้แพ้เนี่ยออกไป นะคะ ก็จะมีหลากหลายยี่ห้อ หรือว่านมแพะก็ได้ หรือว่านมถั่วเหลืองก็ได้นะคะ คุณแม่ลองศึกษาข้อมูลดู หรือลองสอบถามนะคะ กับเจ้าหน้าที่คุณหมอคุณพยาบาลดูก็ได้สำหรับเด็กที่แพ้โปรตีนนมวัวนะคะ คุณหมอก็จะพิจารณาแนะนำนมที่ให้ลูกทานนั่นเองนะคะ เมื่อลูกหนึ่งขวบก็ลองทดสอบซ้ำดูซิว่าลูกยังแพ้นมวัวอยู่ไหมนะคะ คุณแม่อันนี้คือ พูดถึงเรื่องนมนะคะ นมสูตรหนึ่งสูตรสองต่างกันอย่างไร แล้วก็ถ้าเด็กแพ้นมวัวนะคะ จะต้องกินนมตัวไหนนะ ก็จะมีคำแนะนำให้สำหรับคุณแม่กัน นี่คือความรู้ดีๆนะคะ ที่นำมาฝากสำหรับคุณแม่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดสั่นกระดิ่งกันด้วย เมื่อมีคลิปดีๆ เราจะได้เจอกัน พบกันใหม่อีกทีคลิปหน้า สวัสดีค่ะ